หนิง ปณิตา โพสต์ข้อความสั้นๆทำหลายคนสงสัยโยงชีวิตคู่ แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันเพียบ มีหลายประเด็นดราม่าเกิดขึ้นกับหนิง ปณิตา นักแสดงสาวและผู้จัดคนเก่งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาสืบเนื่องจากกระแสข่าวเมาส์นางร้ายหน้าเหวี่ยงขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามีซึ่งทำให้นางร้ายตัวแม่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เอกโดนพุ่งเป้าเต็มๆแม้ว่าหนิงเพิ่งจะแจ้งข่าวกับผู้สื่อข่าวไป แต่ก็ยังมีข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งทางสาวหนิงได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกเล่าว่าครอบครัวทุกครอบครัวเป็นธรรมชาติมันก็ต้องมีปัญหา และหนิงเองก็ยอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวหนิงเองก็มีปัญหา หนิงก็ตอบว่ายังอยู่ ยังใช้สถานะครอบครัวอยู่ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหา หนิงเป็นคนชัดเจน สิ่งสำคัญของคนเป็นแม่ ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก ล่าสุดหนิงได้โพสต์ภาพพื้นหอหลังสีขาวข้อความสีดำ มีข้อความระบุว่า Move on do better การก้าวไปข้างหน้าขีดกลางทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม ลงบนอินสตาแกรม @ningpanatoy พร้อมแคปชั่นระบุว่า do better พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีขาวแปะท้าย ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่งกำลังใจจำนวนมาก